พาเต่าเดินเล่นหน้าบ้านตอนเช้าอาบแดด
เลี้ยงเลยงับตูดเลย งับตูดเลยงับตูดเลย
เอาไว้กะละมังนี่ เดินหาที่ร่มนอนอย่างเดียว เลยต้องเอามา เดินหน้าบ้านซะเลย เดินงับตูดแล้ว ไม่งั้นไม่ยอมเดินนะครับ ในบ้านก็กว่าแดดจะมา ต้องนู่นนะสิบโมงมั้ง <laughs> เกือบเที่ยงนึกกว่าแดดจะมา
อืม เนี่ยเอาขึ้นไปเลี้ยง
เลยต้องมาเดินหน้าบ้านเนี่ย
เอาขึ้นไปเลี้ยงระเบียง
ตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยม
สิบเอ็ดโมงอะมาถึงพื้น